ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เกิดลัคนาราศีตุลขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดี เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกว่า ดวงเปลี่ยนชะตาแบบถอนรากถอนโคน นี่ไม่ใช่คำพูดปลอบใจ ไม่ใช่คำทำนายเลื่อนลอย แต่เป็นจังหวะดวงที่เกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งในหนึ่งชีวิต นับตั้งแต่เดือนธันวาคม พศ 2568 เป็นต้นไป ลัคนาราศีตุลกำลังถูกผลักเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่แรง เส้นทางที่เร็ว และเส้นทางที่ใครก็ฉุดไม่อยู่ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเหนื่อย เคยท้อ เคยรู้สึกว่าชีวิตเหมือนเดินฝ่าหมอก ทำดีแค่ไหนก็ยังไม่ถึงฝั่ง ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ช่วงเวลานั้นกำลังจะจบลง เพราะตั้งแต่ปลายปี 2568 ดวงดาวใหญ่เริ่มขยับ พลังฟ้าเริ่มเปิด และชื่อของลัคนาราศีตุลถูกเขียนไว้ในบัญชีแห่งการเปลี่ยนแปลง ดวงของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย เรื่องที่เคยหนักจะเริ่มเบาลง คนที่เคยหายจะกลับมา โอกาสที่เคยหลุดมือจะย้อนกลับมาให้คุณเลือกอีกครั้ง และที่สำคัญที่สุด สิ่งที่คุณไม่กล้าคิด ไม่กล้าฝันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริง นี่คือจังหวะที่เรียกว่า จากร้ายกลายเป็นดีแบบไม่มีทางถอย ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 ไปจนถึงตลอดปี 2569 ดวงลัคนาราศีตุลจะพุ่งแรงแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่ดีทีละนิด แต่ดีแบบเห็นชัด ดีแบบคนรอบข้างเริ่มสังเกตได้ การงานของคุณจะเปลี่ยน บางคนได้ขยับตำแหน่ง บางคนได้เปลี่ยนงาน บางคนได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเข้า ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าคุณเก่ง แต่ไม่มีใครเห็น คุณทุ่มเท แต่ไม่มีใครให้โอกาส ขอให้คุณอดทนอีกนิดเดียวแจ๋ว เพราะตั้งแต่ต้นปี 2569 เป็นต้นไป ชื่อของคุณจะถูกพูดถึง ผลงานของคุณจะถูกมองเห็น และคุณจะถูกเลือก โดยที่คุณแทบไม่ต้องวิ่งหาใคร นี่คือพลังของดวงที่ฟ้าเปิด การเงินของลัคนาราศีตุลในช่วงนี้จะเริ่มไหล ไม่ใช่ไหลแบบหยด แต่ไหลแบบเป็นทาง เงินจากหลายทิศจะเริ่มเข้ามา บางคนได้จากงาน บางคนได้จากผู้ใหญ่ บางคนได้จากโอกาสที่ไม่คาดคิด และบางคนได้จากโชคลาภ ใช่ครับ ผมไม่ได้พูดเกินจริง ดวงลัคนาราศีตุลในช่วงปี 2569 เป็นหนึ่งในดวงที่มีเกณฑ์ได้ลาภแบบไม่ทันตั้งตัว เงินก้อน ของมีค่า ข่าวดีเรื่องทรัพย์สิน หรือแม้แต่ตัวเลขที่คุณไม่เคยกล้าคิดกำลังจะเข้ามาแตะชีวิตคุณ หลายคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ เพราะบุญเก่าที่คุณเคยสร้างกำลังทำงาน การจัดเต็มกำลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้นเคยว่าสิ่งที่คุณเคยบ่นคำอธิษฐานที่คุณเคยพูด ไม่ได้หายไปไหน มันถูกเก็บไว้ และกำลังถูกปล่อยออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ความรักของลัคนาราศีตุลก็เช่นกัน ถ้าคุณเคยผิดหวัง เคยเจ็บ เคยให้ใจผิดคน ขอให้คุณรู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นกำลังจะถูกปิดฉาก ตั้งแต่กลางปี 2569 เป็นต้นไป ความรักของคุณจะชัด จะจริง และจะมั่นคงมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่แบบไม่ต้องพยายาม คนมีคู่จะเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์จะนิ่ง จะอุ่น และจะพาไปสู่ความมั่นคงระยะยาว ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคอย่างเดียว แต่เกิดจากที่ดวงของคนเดินมาถึงจุดที่ฟ้าตัดสินใจให้รางวัล นี่คือรางวัลของคนที่อดทน ของคนที่ไม่ยอมแพ้ ของคนที่ยังยืนอยู่แม้วันที่ไม่มีใครเห็นค่า ถ้าคุณกำลังหลังฟังคลิปนี้อยู่ นั่นแปลว่า ดวงของคุณเชื่อมกับคลื่นนี้แล้ว ขอให้คุณตั้งจิตให้ดี เปิดใจให้พร้อม และอย่าปฏิเสธโอกาสที่กำลังจะเข้ามา เพราะโอกาสรอบนี้ไม่ใช่โอกาสธรรมดา แต่มันคือโอกาสที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ตรง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันกำลังพูดถึงชีวิตคุณ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในใจ แล้วฟังต่อไปจนจบ และถ้าคุณอยากให้ดวงดีนี้ทำงานได้เร็วขึ้น ขอให้คุณแบ่งปันคลิปนี้ออกไป เพื่อเปิดทางบุญ เปิดทางดวง ให้พลังดีไหลกลับมาหาคุณแบบทวีคูณ ชีวิตของลัคนาราศีตุลตั้งแต่เดือนธันวาคม พศ 2565 ถึง 2569 จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากร้ายกำลังกลายเป็นดี จากศูนย์กำลังพุ่งขึ้น และจากคนธรรมดากำลังก้าวไปสู่ชีวิตที่คุณเคยฝันไว้ เพราะนี่ไม่ใช่แค่คำทำนายทั่วไป แต่นี่คือแนวทางการเปิดดวงจริง ให้เทวดาประจำตัวและบุญเก่าที่คุณเคยสร้าง เริ่มขยับ เริ่มทำงาน และเริ่มหนุนดวงคุณอย่างเป็นรูปธรรม คนลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีบุญเก่าซ่อนอยู่ลึก หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเคยสร้างบุญใหญ่ในอดีตชาติ หรือชาติปัจจุบัน แต่เพราะดวงดาวช่วงหนึ่งถูกกดทำให้ชีวิตเหมือนเดินช้ากว่าคนอื่น ทั้งที่ความสามารถไม่ได้ด้อยกว่าใคร สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือ ดวงของลัคนาราศีตุลไม่ได้มาแบบหวือหวาตั้งแต่ต้น แต่จะมาแบบพุ่งทีเดียวแล้วไกล และเมื่อบุญเก่าถูกปลุกขึ้นมาแล้ว สิ่งที่ตามมาคือโชคลาภเงินทอง และโอกาสแบบไม่คาดคิด เทวดาประจำตัวของคนราศีตุลเป็นเทวดาที่ให้คุณด้านความสมดุล ความยุติธรรม และการได้ในสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ ของตวนไม่ใช่การได้แบบฟลุกชั่วคราว แต่เป็นการได้ที่อยู่ยาว อยู่ทน และต่อยอดได้จริง เคล็ดลับการเสริมดวงข้อแรกที่สำคัญมากคือ การทำให้เทวดากล้าเข้ามาช่วย คนราศีตุลจำนวนมากมีบุญ แต่ปิดดวงตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะชอบคิดลบกับตัวเอง ชอบโทษตัวเอง และมองว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งดี ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณเลิกพูดคำว่า เราไม่สมควรได้ เราไม่เก่งพอ เราไม่มีวาสนา เพราะคำพูดเหล่านี้คือสิ่งที่ปิดประตูดวงโดยตรง ถ้าคุณอยากให้เทวดาและบุญเก่าหนุนดวง ทุกเช้าเมื่อคุณตื่น ให้พูดกับตัวเองในใจว่า วันนี้ฉันเปิดรับสิ่งดี เงินดี โอกาสดี และโชคลาภที่เหมาะกับบุญของฉัน พูดแค่นี้ทุกวันไม่ต้องใช้คำสวย ไม่ต้องบ่น แต่ต้องพูดด้วยความเชื่อ ดวงดาวประจำตัวของลัคนาราศีตุลถูกขับเคลื่อนหลักโดยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งทรัพย์ ความพึงพอใจ การค้าขาย การเจรจาและแรงดึงดูด นั่นหมายความว่า ราศีตุลหาเงินเก่งจากคำพูด จากความน่าเชื่อถือ จากภาพลักษณ์ และจากความสัมพันธ์ ถ้าคุณค้าขาย ไม่ว่าจะขายของออนไลน์ ขายของน่ารัก หรือขายความสามารถของตัวเอง ขอให้คุณเน้นความจริงใจและความสม่ำเสมอ คนราศีตุลยิ่งทำด้วยใจ เงินจะยิ่งไหล ยิ่งฝืนยิ่งเร่ง เงินจะยิ่งชะงัก เคล็ดลับการค้าขายเฮงของคนราศีตุลคือ ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง ให้เอามือแตะอก แล้วพูดในใจว่า ขอให้การค้าของฉันวันนี้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น และเงินจะไหลกลับมาหาฉันอย่างสมดุลคำว่าสมดุลคือ keyword สำคัญของดวงราศีตุลด้านตัวเลขนำโชค ดวงดาวประจำตัวของลัคนาราศีตุลจะสัมพันธ์ดีกับเลข 6 เป็นหลัก รองลงมาคือเลข 2 และเลข 9 เลข 6 คือเลขของดาวศุกร์ให้โชคด้านเงิน ความรัก และแรงดึงดูด เลข 2 คือเลขของความร่วมมือ การได้จากผู้อื่น การเจรจา เลข 9 คือเลขของบุญเก่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังที่มองไม่เห็น ตัวเลขที่เหมาะกับการค้าขาย การตั้งราคา การตั้งรหัส หรือแม้แต่การเสี่ยงโชค คือเลขชุดที่มี 6 อยู่เสมอ ราศีตุลปี 2569 ปีแห่งการตัดสินใจครั้งสำคัญ ความสมดุล และการยกระดับชีวิต ราศีตุลคือราศีแห่งความยุติธรรม การประสานงาน และเสน่ห์ทางสังคม แต่จุดอ่อนของชาวตุลคือ การลังเลและเกรงใจมากเกินไป ปี 2569 คือปีที่จักรวาลบังคับให้ชาวราศีตุลเลือกให้ชัด ตัดให้ขาด และยืนในจุดของตัวเอง อันดับหนึ่ง ความรัก หัวใจดวงเด่นที่สุดของราศีตุลปี 2569 ปีนี้ความรักคือจุดพีคอันดับหนึ่งของราศีตุลอย่างชัดเจน ภาพรวมความรัก มีเสน่ห์สูง คนเข้าหาง่าย ความสัมพันธ์คืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ตุลจะได้รับบทเรียนเรื่อง การรักตัวเองก่อน แล้วความรักที่ดีจะเข้ามาเอง คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่คุยกันรู้เรื่อง ให้เกียรติ มีวุฒิภาวะ ความรักอาจเริ่มจาก เพื่อน คนทำงานร่วมกัน การติดต่อสื่อสาร เป็นความรักที่สมดุลและพัฒนาได้ไกล คนมีคู่ ปีนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ตกลงสถานะ แต่งงานหรืออยู่ด้วยกันจริงจัง แต่ต้องระวัง การเงียบ การเก็บความไม่พอใจ
สรุปความรัก ราศีตุลขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเพราะ เป็นปีที่หัวใจได้คำตอบ อันดับ2การงาน เติบโตจากความสามารถด้านการประสานและภาพลักษณ์ การงานของราศีตุลในปี 2569 เด่นด้านการเจรจา การประสานงาน การสร้างความสัมพันธ์ ภาพรวมการงาน งานขยายจากคนรู้จัก มีคนแนะนำโอกาสใหม่ ได้ทำงานที่ต้องใช้บุคลิกและความน่าเชื่อถือ เหมาะกับงาน การตลาด กฎหมาย งานบริการ งานสื่อสาร งานที่ต้องพบปะผู้คน จุดที่ต้องระวัง โลเล เปลี่ยนใจบ่อย ไม่กล้าปฏิเสธ ทำงานเพราะเกรงใจ สรุปการงาน เติบโตได้ดีถ้า กล้าตัดสินใจ อันดับ 3 การเงิน ดีขึ้นตามเครือข่ายและความสัมพันธ์ การเงินของราศีตุลไม่ได้มาจากการลุยเดี่ยว แต่มาจาก คน โอกาส การเชื่อมโยง ภาพรวมการเงิน รายได้หลายทาง เงินมาจากงานเสริม หรือคอมมิชชั่น มีโอกาสได้เงินจากการร่วมมือ สิ่งที่ต้องระวัง ใช้เงินตามอารมณ์ ใช้เงินเพื่อรักษาภาพลักษณ์ ใช้จ่ายเพราะเกรงใจ สรุปการเงิน หาเงินเก่ง แต่ต้องคุมใจให้เก่งกว่านี้ อันดับ 4 สุขภาพ ดีได้ถ้าไม่เครียดกับการเอาใจคนอื่น สุขภาพของราศีตุลสัมพันธ์กับความเครียดทางอารมณ์ จุดที่ต้องระวัง ความเครียดสะสม ฮอร์โมน ระบบไต ปวดหลัง เอว เคล็ดลับสุขภาพ นอนให้พอ ออกกำลังกายเบาๆ เวลาส่วนตัวสำคัญมาก สรุปสุขภาพ สุขภาพดีขึ้นเมื่อหยุดแบกทุกคนไว้บนบ่า สรุปอันดับดวงเด่น ราศีตุลปี 2569 อันดับ ด้าน คำอธิบาย อันดับ 1 ความรัก เด่นสุด ความสัมพันธ์ชัดเจน อันดับ 2 การงาน โตจากการประสานและเสน่ห์ อันดับ 3 การเงิน เงินมาจากคนและโอกาส อันดับ 4 สุขภาพ ระวังเครียดจากการเกรงใจ สรุปบทใหญ่ ราศีตุลปี 2569 ปี 2569 คือปีที่ราศีตุลต้องเรียนรู้คำว่า สมดุลไม่ได้แปลว่าเอาใจทุกคน เมื่อคุณกล้าเลือก กล้าปฏิเสธ และยืนในจุดของตัวเอง ชีวิตจะลงตัว ชัดเจน และมีความสุขมากขึ้นอย่างแท้จริง